สวัสดีครับยูกูโอซัมทีวีวันนี้ก็จะมาสรุปในเรื่องของเกม Payday ที่ว่าเป็นการสรุปจักรวาลก่อนที่จะไปเล่นเกม Payday ภาคที่ 3 กัน โดยเรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่กลุ่มแก๊งปล้นเงินที่มีชื่อว่า Payday นะครับที่ได้ขโมยของมีค่าตามร้านค้าแล้วก็ธนาคารในนิวยอร์กนะครับซึ่งนำกลุ่มโดยหัวหน้าที่มีชื่อว่าดักลาสนะครับแล้วก็จะมีลูกทีมที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆในแต่ละอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างฮอกสตันเชนแล้วก็วูฟเขามีความเชี่ยวชาญด้านของการก่ออาชญากรรมมาร่วมกัน แล้วก็ตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่า Payday Gang ครับทีมชาวแก๊งที่ปล้นเงินอย่างอุกอาจทั้งธนาคารแล้วก็ร้านค้าทั่วไป แล้วก็มักจะสวมหน้ากากตัวตลกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกเขามีความชำนาญในการเอาตัวรอดจากเส้นทางต่างๆที่ถูกวางแผนเอาไว้อย่างดิบดีเลย ซึ่งนั่นก็คือจะมีผู้ที่เป็น mastermind หรือว่าคนที่วางแผนทุกอย่างนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Bain ครับเขาถือว่าเป็นสายแฮกเกอร์แล้วก็ได้สืบหาข้อมูลต่างๆรวมไปถึงเป็นคนที่หางานให้กับชาว Payday Gang ในการทำภารกิจต่างๆด้วยรวมไปถึงเนี่ย Bain ยังมีความสามารถในการเข้าไปดูแลเกี่ยวกับการหลบหนีเส้นทางต่างๆแล้วก็เจาะลึกถึงข้อมูลที่ชาว Payday Gang อาจจะมองข้ามไปนะครับแน่นอนว่า Bain เนี่ยก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับการปล้นอย่างอุกอาจมากขึ้นโดยการจ้างชาว Payday Gang นี่แหละครับให้ไปขโมยเพชรอันมีค่าปล้นเครื่องพิมพ์ธนบัตรขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีการขโมยเชื้อไวรัสลับจากโรงพยาบาลด้วยไม่ว่าจะเป็นภารกิจอะไรก็ตาม Payday Gang ก็สามารถเอาตัวรอดออกมาได้นะครับแล้วก็ความโด่งดังของชาว Payday Gang นั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงปี 2011 นะครับนั่นก็คือการปล้นครั้งใหญ่ที่เป็นการออกปล้นธนาคารกลาง The First Bank ครับที่เต็มไปด้วยระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็ตำรวจนะครับแต่ว่าชาว Payday Gang นั้นก็สามารถไปขโมยทองแล้วก็เงินต่างๆออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่าฝีมือแล้วก็ความชำนาญเส้นทางของ Bain ที่มีการวางแผนอย่างดิบดีนะครับทำให้การปล้นครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลสำเร็จนะครับแล้วก็ถือว่าแก๊ง Payday นั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในแก๊งที่สามารถปล้นแบงค์ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นจนทำให้รัฐบาลของสหรัฐนะครับก็มีการออกคำสั่งให้มีการเพิ่มกองกำลังรักษาความปลอดภัยรวมไปถึงเนี่ยยังมีการจ้างทหารรับจ้างเข้ามาช่วยเหลือในการตามล่าแก๊ง Payday นั่นเองนะครับรวมไปถึง FBI เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการตามล่าแก๊ง Payday แล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย Bain บอกว่าให้ชาวแก๊ง Payday เนี่ยออกไปหลบภัยหลังจากที่ปล้นสำเร็จนะครับเป็นเวลาเกือบ1ปีครับหรือประมาณ12เดือนแล้วก็จะมีการติดต่อกลับไปใหม่นะครับแล้วก็ในปี 2012 ครับกลายเป็นว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับฮอกสตันครับเมื่อเขาเนี่ยถูก FBI จับกุมตัวได้ว่าเป็นหนึ่งในส่วนของอาชญากรที่ทำการปล้น The First Bank นะครับแล้วก็ได้ถูกจับตัวเข้าไปในเรือนจำในข้อหาของการก่ออาชญากรรมนั่นเองนะครับทำให้ฮอกสตันถูกติดคุกนะครับแล้วก็ชาวแก๊งที่เหลืออีก3คนนั้นเนี่ยก็ได้รับการติดต่อจาก Bain ครับที่ให้เริ่มไปปล้นครั้งหนึ่งในเกม Payday ภาคที่2ครับโดย Dallas เนี่ยได้นำเอาน้องชายที่ชื่อว่าฮิลสตันนะครับเข้ามาทำภารกิจ แทนฮอกสตันนะครับว่าเขาได้ใช้หน้ากากของฮอกสตันมาแทนนั่นเองนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็เริ่มทำภารกิจในเมืองใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวอชิงตันดีซีครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือจะเป็นการขโมยพวกร้านเพชรร้านทองแล้วก็แบงค์เล็กๆแทนนะครับเป็นการปล้นอย่างอุกอาจและรวดเร็วแล้วก็ตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะจับกุมพวกเขาได้เลยนะครับจนกระทั่งเหตุการณ์ต่อมา Bain ได้เปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Crime.net นะครับเป็นเว็บไซต์ที่จะมีการติดต่อกับลูกค้าที่ต้องการให้กลุ่ม Payday Gang เนี่ยมารับงานในการไปปล้นโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นครับแน่นอนว่าก็จะมีลูกค้าหลายเจ้าเลยไม่ว่าจะเป็น Wayne the Banker นะครับซึ่งเป็นอาชญากรเชื้อสายโซเวียตนะครับที่มีความสัมพันธ์กับชาวแก๊งครับรวมไปถึง The Elephant เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในเงามืดของภาครัฐบาลของทางสหรัฐนะครับที่มีการว่าจ้างให้กับชาวแก๊ง Payday ไปทำงานต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมายที่เขาต้องการนะครับเช่นต้องการให้คนสนิทของเขาได้กลายเป็นนายกเทศมนตรีด้วยวิธีสกปรกนะครับและกลุ่ม Payday Gang ก็ได้ถูกว่าจ้างโดย The Elephant ให้ไปทำภารกิจต่างๆด้วยนะครับรวมไปถึงเนี่ยยังมีตัวละครสำคัญอย่างเฮกเตอร์ มอร์เรสครับซึ่งเป็นนักลอบขนของเถื่อนนะครับที่จะขับรถให้กับชาวแก๊ง Payday ให้หลบหนีมาอยู่ที่วอชิงตันดีซีนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ของเมืองวอชิงตันดีซีครับที่ตัวละครชาวแก๊งเนี่ยได้รับงานผ่าน Bain ที่เว็บไซต์ Crime.net นะครับให้เข้าไปเสนองานแล้วก็ได้ไปเข้าตากับลูกค้ารายใหญ่หลายๆคนด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ทำภารกิจต่างๆในตัวเกม Payday ภาคที่2ครับโดยดักลาสเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะทำภารกิจมาสักพักหนึ่งแล้วในเว็บไซต์ Crime.net นะครับ Dallas เนี่ยได้ไปทำฟันแล้วก็ไปเจอกับคนที่มีชื่อว่า The Dentist ครับเขาบอกว่าเขาเป็นเอเย่นรายใหญ่นะครับที่จะเสนองานให้กับลูกค้าโดยจะไม่ได้ติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ Crime.net นะครับแต่เลือกที่จะมาติดต่อกับ Douglas โดยตรงนะครับเพราะว่า The Dentist เนี่ยต้องการวัตถุโบราณชนิดหนึ่งที่ได้ว่าจ้างชาวแก๊งไปทำภารกิจโดยตรงนะครับโดย Douglas เนี่ยก็สงสัยว่าแล้วมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรล่ะซึ่ง The Dentist ก็บอกว่าเขามีอำนาจที่จะสามารถจัดการให้หาวิธีในการแหกคุกช่วยฮอกสตันออกมาจากคุกได้นะครับนั่นก็คือแผนที่ทำให้ดักลาสเนี่ยตัดสินใจที่จะทำงานให้กับ The Dentist ครับหลังจากที่มีข้อเสนอว่าจะช่วยเหลือเพื่อนของเขาฮอกสตันออกมาจากเรือนจำได้ง่ายกว่าเดิมครับอย่างไรก็ตามชาว Payday Gang เนี่ยก็ได้เข้าไปค้นหาเพชรต้องสาปในพิพิธภัณฑ์ตามที่ The Dentist ต้องการนะครับแล้วก็ได้เริ่มทำภารกิจในการแหกคุกพาฮอกสตันออกมาในระหว่างที่ฮอกสตันถูกลำเลียงตัวไปขึ้นศาลในคดีในการก่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้นใน The First Bank นะครับ Payday Gang ก็ได้ช่วยเหลือฮอกสตันออกมาแล้วก็หลบหนีพวกตำรวจแล้วก็แก๊ง FBI ครับฮอกสตันก็เลยขอให้ชาวแก๊งเนี่ยไปที่ safe house ของ FBI ครับเพื่อตามหารายชื่อว่าใครเป็นคนส่งชื่อฮอกสตันให้กับ FBI นะครับและใครเป็นคนหักหลังกันแน่ นั่นก็คือข้อมูลสำคัญเลยครับที่อยู่ที่ safe house ของ FBI ครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ได้เจอเลยว่าเฮกเตอร์มอร์เดสเนี่ยคือคนขายข้อมูลให้กับ FBI ครับเพื่อให้เฮกเตอร์เนี่ยสามารถเอาตัวรอดออกมาจากการจับกุมของพวก FBI ได้นั่นเองนะฮะทำให้ชาวแก๊ง Payday นะครับเข้าไปจัดการเฮกเตอร์ข้อหาทรยศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการรวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งครับของชาวแก๊งที่จะมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาเป็น 5 คนแล้ว หลังจากที่ทำงานกันไปสักพักหนึ่งก็มีแก๊งเพิ่มเติมครับแก๊งที่มีชื่อว่าจิโร่ครับก็คือเป็นแก๊งยากูซ่าจากญี่ปุ่นครับเพื่อมีเป้าหมายในการตามหาลูกชายของเขาที่หายตัวไปในสหรัฐครับชื่อว่าเคนโตะนะครับซึ่งส่งผลทำให้เหตุการณ์ต่อมาก็คือ The Dentist เนี่ยยังคงว่าจ้างกลุ่มแก๊ง Payday ให้ไปทำภารกิจครับนั่นก็คือการปล้นวัตถุโบราณที่คาสิโน Golden Green นะครับที่มีกล่องทองคำโบราณชนิดหนึ่งที่มีตาสัญลักษณ์คล้ายๆกับพีระมิดแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับอิลูมินาติด้วยซึ่งหลังจากที่ได้ทำภารกิจในการเก็บกู้เจ้าตัวกล่องทองนี่มาเรียบร้อยเนี่ย The Dentist ก็หายตัวไปอย่างปริศนานะครับแล้วก็ไม่เจอเขาอีกเลยนะครับจนกระทั่งเหตุการณ์ต่อมาชาวแก๊งเนี่ยได้ไปพบกับชาวยุโรปคนหนึ่งที่ชื่อว่า The Butcher ครับในขณะที่วอชิงตันดีซีก็เริ่มออกปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีการส่งทีมกองบัญชาการ PMC เข้ามาเขาชื่อว่าการิสนะครับเพื่อที่จะจัดการกับชาวแก๊ง Payday โดยเฉพาะเลยครับโดย Payday แก๊งเนี่ยก็ได้เจอกับศึกหนักครั้งใหญ่ครับเมื่อ Bain เนี่ยได้เจอกับการถูกแฮกระบบโดยตัวอย่างล็อก Murky Water นะครับซึ่งเป็นอดีตทหารรับจ้างที่ได้แฮกเข้าไปในระบบเครือข่ายของ Crime.net นะครับเพื่อติดต่อกับตัวแทนอย่าง Bain แล้วก็ติดต่อกับทาง Payday แก๊งโดยตรงนะครับโดยทาง Murky Water เนี่ยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ได้ว่าจ้างให้แก๊ง Payday ไปทำภารกิจต่างๆแล้วก็ติดต่อกับ Bain มาสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็ได้สร้างความเชื่อใจและทำให้เหมือนกับ Bain เนี่ยจะเชื่อใจ Murky Water เป็นพิเศษครับโดยจะมีภารกิจต่างๆที่มีการทรยศกันของแก๊ง The Butcher นะครับทำให้ชาว Payday แก๊งก็ต้องไปเก็บพวกเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงการจัดฉากของใครสักคนหนึ่งนะครับที่ต้องการให้ Murky Water กับ Bain เนี่ยแตกคอกันจนส่งผลทำให้ Murky Water เนี่ยตอนนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มหัวหน้าแก๊ง Payday ไปก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ Bain เนี่ยถูกจับตัวไปนะครับโดยจะมีคนได้รู้ถึงที่ซ่อนของ Bain นะครับแล้วก็ได้จับตัว Bain ไปขังไว้ในคุกนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่า Payday แก๊งเนี่ยกำลังจะต้องไปตามหาข้อมูลขององค์กรที่มีชื่อว่าคาตารุครับนะครับซึ่งเป็นวัตถุโบราณที่สามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้แล้วก็จะมีพลังบางอย่างที่มีความเป็นปริศนาอยู่นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คือชาวแก๊งเนี่ยได้ไปขโมยตามคำขอมาของ The Dentist แล้วนะครับนั่นก็คือ The Dentist เนี่ยได้ไปขโมยของของคาตารุมาบางส่วนแล้วนะครับแน่นอนว่าลัทธิคาตารุเนี่ยก็ไม่พอใจม มากๆครับที่อยู่ดีๆชาวแก๊งเนี่ยไปขโมยของของเขานะครับทำให้มีการจ้างวานแกริสนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของ PMC เนี่ยไปจัดการกับชาวแก๊งที่阿拉สกานะครับแต่อย่างไรก็ตามชาวแก๊งยังคงลักลอบล่าสมบัติโบราณมาจนครบนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มกระจ่างเมื่อมันมีการหายไปของสองสิ่งครับนั่นก็คือสิ่งที่ Dentist นั้นแอบเอาไปนั่นเองนะครับทำให้ชาวแก๊งเนี่ยก็เริ่มที่จะต้องไปตามหากุญแจในการเปิดเข้าไปในทางเข้าของกลุ่มลัทธิคาตารุนั่นเองนะครับในระหว่างนั้นเองก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ลูกของจิโร่นะครับได้ถูกพบตัวและก็ถูกเลี้ยงดูโดยร้อยโทหัวหน้ากลุ่ม Murky Water นะครับแล้วก็ The Dentist เนี่ยเหมือนจะหลอกใช้ชาวแก๊ง Payday โดยผ่านลูกค้าอย่างแวนแล้วก็ The Elephants นะครับเพื่อแย่งชิงกล่องที่ว่านั้นมาให้ได้นะครับเพื่อมีเป้าหมายในการที่จะใช้เจ้าพลังนี้เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับเกิดประตูอะไรบางอย่างนะครับและนั่นก็คือสิ่งที่น่าจะเป็นส่วนเกี่ยวข้องของกุญแจจากอารยธรรมต่างดาวครับที่เหมือนกับว่าจะมียานขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ใต้ทำเนียบขาวนะครับที่เรียกกันว่า Ark of the Watcher ครับซึ่งเหมือนกับจะเป็นอารยธรรมโบราณที่ถูกฝังเอาไว้ใต้ดินตั้งแต่สมัยยุทธกาลแล้วนะครับส่งผลทำให้ในช่วงขณะที่เบนเนี่ยถูกจับตัวไปนะครับได้หาวิธีในการช่วยเหลือเบนออกมาจากคุกแห่งนรก โดยคนที่จับตัวไปก็คือแก๊งยากูซ่าครับ แก๊งของเคนโตะนะครับที่เป็นคนลงมือครับทำให้เบนเนี่ยก็ได้เก็บเคนโตะไปนะครับ แต่สุดท้ายแล้วศพของเขาเนี่ยกลายเป็นว่ามันมีไวรัสที่ชาวแก๊งเคยไปลักลอบขนไวรัสปริศนามาที่โรงพยาบาลตอนต้นเกมนะครับทำให้เบนเนี่ยติดเชื้อและเหมือนจะเสียชีวิตนะครับ เบนเลยขอร้องให้กับชาวแก๊งครั้งสุดท้ายครับ นั่นก็คือเข้าไปหยิบเอกสารอภัยโทษที่อยู่ในห้องของประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาวนะครับเพื่อถอนการเป็นอดีตอาชญากรทั้งหมดให้กับชาวแก๊งทั้งหมด 22 คนนะครับ โดยภายใต้นั้นเนี่ยจะมีทางใต้ดินที่สามารถเข้าไปใน Ark of the Watcher ได้ครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ทรงพีระมิดสุดอันตรายนะครับที่เมื่อคนสัมผัสเข้าไปเนี่ยอาจจะถูกแผดเผาตายได้เลย ซึ่งชาวแก๊งเนี่ยก็ได้รวมตัวกันที่หน้าประตูครับ แต่ว่า The Dentist เนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็จับตัวเบนแล้วก็ Murky Water เป็นตัวประกันนะครับ แต่ว่าชาวแก๊ง Payday นั้นยิงสวนกลับไปหา The Dentist ได้ทันก่อนนะครับทำให้ประตูที่อยู่ด้านในเนี่ยเปิดออกนะครับแล้วก็เริ่มทำงานทันทีครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในตัว Dentist เนี่ยก็มากันครบแล้วนะครับทำให้ชาว Payday แก๊งทั้งหมดเนี่ยก็ได้เข้าไปเจอกับการเปิดการทำงานของเจ้าอุปกรณ์ต่างดาวตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีแสงวาบๆออกมานะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นฉากที่ตัดออกกลับไปครับ เป็นเหตุการณ์ต่อมาที่ชาว Payday แก๊งทั้งหมด 22 คนนะครับ ได้เข้ามาไว้อาลัยงานศพของเบนนะครับที่เสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมานั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ชาว Payday แก๊งนั้นรอดพ้นจากเหตุการณ์ในทำเนียบขาวครับแล้วก็ไปฉลองกันที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งแก๊ง Payday ก็ได้เฉลิมฉลองกันแล้วก็เปิดทีวีเห็นหน้าของประธานาธิบดีของสหรัฐคนใหม่ได้กล่าวสุนทรพจน์บอกเป็นในๆว่าหีบที่เปิดนั้นเนี่ยเหมือนจะมีพลังในการเปลี่ยนบุคคลคนหนึ่งเป็นประธานาธิบดีนะครับแล้วเขาก็พูดคำที่ Bain ชอบพูดนะครับนั่นคือ let's do this นะครับเพื่อที่จะทำภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือการปล้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับนั่นก็คือการปล้นสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผมซึ่งคาดเดาว่ากายหยาบของ Bain ถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วแต่เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้พลังงานของสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นของคาตารุได้นะครับนั่นก็คือการโอนย้ายวิญญาณเข้าไปสู่ร่างของประธานาธิบดีครับแล้วก็กลายเป็นคนคนใหม่ครับที่จะเข้าไปยึดครองประเทศของสหรัฐอเมริกาโดยวางแผนในการทำแบบนี้มาสักพักแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ต้องไปรอดูกันในส่วนของเรื่องของ Payday 3 ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับหลังจากนี้นี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเนื้อหาคร่าวๆนะครับยังไงอาจจะมีการข้ามเนื้อหาไปบางส่วนยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับรวมไปถึงเนื้อหา cutscene อาจจะไม่ตรงนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่อยู่ตอนหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ